มาดูคำถามข้อที่9คนที่ชอบพูดส่อเสียดยุยงให้ผู้อื่นแตกแยกกันใช้สำนวนว่าอย่างไรนึกออกไหมนักเรียนบอกว่านึกไม่ค่อยออกเพราะว่าไม่ไม่ได้เป็นคนชอบพูดส่อเสียดยุยงให้ผู้อื่นแตกแยกกันนะคะแต่ก็ต้องรู้ไว้นักเรียนดูละครนะคะดูละครเนี่ยก็จะมีตัวเอกมีตัวร้ายใช่ไหมคะ ตัวเอกก็จะเป็นคนดีนะแต่ในตัวตนของมนุษย์เนี่ยที่ผู้เขียนนํามาเขียนเป็นนวนิยายเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่มีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์นะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นแต่จริงๆแล้วตัวละครในละครเนี่ยที่มีอย่างหลากหลายนักเรียนคิดว่าเหมือนกับเราะบางทีตัวเราอาจจะไปเหมือนตัวละครนี้นะบางทีเราจะเป็นนางเอกนะบางทีเราก็เป็น นางร้ายก็มีในชีวิตจริงแล้วแต่สถานการณ์ใช่ไหมคะแต่โดยมากแล้วเป็น,นโดยมากแล้วเป็นนางอีกถ้างั้นก็สแสดงว่าต้องเป็นคนดีมากกว่านะคะหรือว่าบางครั้งเพื่อนยืมปากกาแล้วไม่ยอมคืนหนูเลยต้องเป็นตัวร้ายเหรอคะ มีนักเรียนชายบางห้องนะที่ครูเข้าสอนในห้องนักเรียนจะยืมปากกาเพื่อนนักเรียนไปเคขวัวเพื่อนทีนึงยืมปากกาหน่อยพอเพื่อนพอเพื่อนเฉยบอกว่าเคอีกทีนึงยังไม่ได้ยินอีกขอยืมปากกาเพื่อนอยากให้ไหมไม่อยากไม่อยากให้นะคะเธอจะขอยืมเขาเนี่ยควรที่จะสวัสดีครับนะแล้วก็ขอยืมปากกาในความเป็นเพื่อนอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหมอ่า สั้นๆนะคะดูละครนางร้ายบ่อยๆเนี่ยนะคะได้เห็นตัวอย่างของอผู้ที่ทำให้เขาแตกแยกกันๆๆนโดยเฉพาะตัวร้ายนะคะเขาจะเรียกว่าบางช่างยุนะคะโดยเฉพาะละครที่ที่เป็นละครพื้นบ้านนะคะ หรือว่าละครย้อนยุคนะลองไปเปิดดูความหมายนะบางช่างยุนะคะต่อไปคำถามข้อที่10นะคะจงอธิบายข้อความต่อไปนี้ให้ชัดเจนจงอธิบายข้อความต่อไปนี้ให้ชัดเจน9าข้อที่ผ่านมานั้นมีคำตอบนะคะบางครั้งอาจจะ หลอกนักเรียนไปบ้างว่าไม่มีคําตอบเพื่อนักเรียนตอบนะคะถ้าข้อความใดที่ไม่สมบูรณ์นักเรียนก็คัดลอกข้อความของครูเพิ่มเติมลงไปนะครูเชื่อแน่ว่านักเรียนทุกคนนะคะมีความรู้ที่จะตอบในเรื่องนี้เพราะว่าค่อนข้างง่ายนะคะเพียงแต่ว่าการคัดเลือกถ้อยคําของนักเรียนนั้นจะชัดเจนเหมาะสมเพียงใดเท่านั้นเองเพราะว่าถ้อยคําในการตอบคําถามนั้นก็อาจจะแตกต่างกันนะ ความสมบูรณ์จากความคิดของนักเรียนนั้นเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือด้วยการคัดเลือกถ้อยคําให้สามารถสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นเรารู้สึกอย่างไรเราก็พูดออกไปอย่างนั้นโดยเลือกใช้ถ้อยคําที่มาแทนความรู้สึกของเรานะคะพยายามเลือกคําที่มีความหมายเหมาะสมสมเหตุสมผลแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ให้มากที่สุดแล้วก็ต้องระมัดระวังมารยาทด,ด้วยโดยเฉพาะในการสื่อสารทางด้านการพูดนะคะ มาดูคําถามข้อที่10จงอธิบายความหมายต่อไปนี้ให้ชัดเจนระหว่างการยุยงส่งภัยนั่นแหละเครื่องทําลายสามคัคคีนะคะระหว่างการยุยงส่งภัยนั่นแหละเครื่องทําลายความสามัคคีนักเรียนเว้นไว้3บรรทัดนะคะข้อ10เดี๋ยวให้ไปทำเป็นการบ้านนะคะ ให้ไปทำเป็นการบ้านเว้นไว้3บรรทัดนะ <mungkin. S 1> เว้นอย่างเว้นแล้วมาดูคำถามข้อที่11นะคะถ้าต้องการกระทำตนให้เป็นที่รักของทุกคนต้องทำอย่างไรต้กเรียนรู้ไหมรู้ไหมคะอยากให้เพื่อนรักไหมอยากให้เพื่อนรักนักเรียนต้องทำอย่างไรให้บอกมาคนละ5ข้อนะคะถ้าต้องการกระทำตนให้เป็นที่รักของทุกคนต้องทำอย่างไร นักเรียนจะได้ตอบทุกคนนะคะเพิ่มตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะคะนักเรียนบอกชื่อเพื่อนปลายทางด้วยบอกเฉพาะชื่อนะคะแล้วก็บอกมาคนละหนึ่งข้อนะคะไม่ควรได้ซ้ำกันนะจะดูซิว่าช่วงแรกๆนี้นะคะนักเรียนจะตอบอ,อย่างไรนะคะถ้าต้องการกระทำตนให้เป็นที่รักของทุกคนต้องทำอย่างไรเวลาตอบคำถามใช่ไมคะ อบอกไปแล้วนั่งต,ตรงนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสนะมือจับไม้ให้ใกล้ปากความสมควรแล้วก็เปล่งเสียงให้พอเหมาะให้ชัดเจนนะคะต้องรู้ต้องรู้การะเทศะชื่อสถานการจะตอบว่าต้องมีความมีการะเทศะอะคะ่ะมีกาละเทศะบอกให้ชัดเจนได้ไหมคะทางด้านใดชัดเจนสักหนึ่งหนึ่งด้าน รู้จักว่านี่คือผู้ใหญ่มีมารยาทค่ะถ้าต้องการกระทําตนให้เป็นที่รักของทุกคนต้องการให้ผู้ใหญ่รักก็จะต้องมีมารยาทมีมารยาทอย่างเช่นรู้จักการไหว้ทำความเคารพผู้ใหญ่ทำไมคะก้มก้มศีรษะลงค่ะศีรษะเล็กน้อยนะคะถ้าเกิดว่าเดินชนกันล่ะเดินชนเพื่อนขอโทษนะคะ บอกชื่อชื่อมาสุภาค่ะจะตอบว่าควรมีไมตรีจิตมีความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะไมตรีจิตทางด้านไหนคะมีลมใจจริงใจมีความจริงใจมีความจริงใจต่อกันลาดับถัดไปมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นค่ะมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นอลำดับถัดไปบอกชื่อแล้วนะจ๊ะชื่อเกตรลาไกวิจิตค่ะเป็นคนไม่โกหกค่ะ เป็นคนไม่โกหกค่ะแต่หนูพูดเบาๆนะคะ,คะ,ะถัดไปชื่อวันวิสาค่ะเป็นคนมีน้ำใจมีความมีน้ำใจเอ่อมีน้ำใจนะคะ,ค,ะคือเวลามาโรงเรียนเนี่ยมีน้ำใจมีเงินมาย0บาทให้เพื่อน10บาทเลยคะยนี่ไหมคะใช่ใชหรือว่าช่วยลอกกันบ้านให้เพื่อน<ช>ถือว่าเป็นคนมีน้ำใจัหยหรือว่าให้เพื่อนลอกกันบ้าน เดี๋ยวลำดับถัดไปยังไม่ต้องตอบนะคะเดี๋ยวมีข้อต่อไปนะคะนักเรียนบอกมา5ข้อนะคะจดๆหรือยังจ้าเว้นไปหรือยัง5้าข้อ5้าบรรทัด1 2 3 4 5เอาไปตอบที่บ้านนะคะหรือว่าถ้านักเรียนตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการดีมากค่าข้อนะคะเพือ่อนได้ตอบเป็นตัวอย่างแล้วนักเรียนบอกว่า นักเรียนมีน้ำใจยกตัวอย่างความมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆน,นะคะสั้นๆนะคะยกตัวอย่างสั้นๆของคุณธรรมคําว่ามีน้ําใจนะคะต่อไปคําถามข้อที่12จงอธิบายข้อความต่อไปนี้นะคะอย่าต่างคนต่างแก่งแย่งดีจะให้ช่องภัยรีที่มุ่งร้ายจงอธิบายข้อความต่อไปนี้ อย่าต่างคนต่างแก่งแย่งดีจใจช่องไพรีที่มุ่งร้ายครูได้ยกตัวอย่างเมืองเล็กๆที่มีความสุขความสงบให้นักเรียนได้ฟังนะคะเป็นเมืองที่มีความสามาคัคคีและได้เห็นตัวอย่างของความสามัคคีที่ทำให้เกิดโทษและทำให้เสียเมืองไปในที่สุด นักเรียนคิดว่าต่างคนต่างแก่งแย่งดีกันไหมแย่งที่จะเก็บเหรียญเงินในกอไผ่นะคะตัดกอไผ่สเสตียนเลย mm hmm. ก็ทําให้ช่องไพรีนั้นเป็นไงคะศัตรูนั้นก็มุ่งร้ายได้ง่ายนะคะ mm hmm. จงอธิบายข้อความนี้นักเรียนเว้นไว้สักสองบรรทัดนะคะไปตอบที่บ้านนะ จดๆจดเรียบร้อยนะคะถัดมต่อไปคำถามข้อที่13 mm. เพื่อให้เกิดความสามคาคีในหมู่คณะเราควรนำสิ่งใดไปปฏิบัติจึงจะเกิดผลดี mm. เพื่อให้เกิดความสามคาคีในหมู่คณะเราควรนำสิ่งใดไปปฏิบัติจึงจะเกิดผลดี mm. ให้นักเรียนบอกมาเพียงหนึ่งข้อนะคะ แต่จะต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าถ้าเราตอบนะคะตอบคำว่าอ่ะยกตัวอย่างเพื่อให้เกิดความสมคคลในหมู่คณะเราควรนำสิ่งใดไปปฏิบัติจึงจะเกิดผลดีอ่ะไม่อธิบายแล้วให้นักเรียนตอบเองนะคะโจทย์ไปแล้วก็เว้นไว้สองบรรทัดนะคะอย่าลืมนะเวลาที่ครูให้ทำกิจกรรมไดก็ตามนะนักเรียนควรเขียนวันที่ ในช่องเล็กๆที่เขาตีเส้นนะสีแดงอะ่ะครูจะได้ตรวจได้ง่ายนักเรียนก็จะได้จําได้ง่ายด้วยเวลาที่ครูตามงานนะต่อไปมาดูคําถามข้อที่14นะคะนักเรียนเว้นไวสองบรรทัดนะข้อ13ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคําถามนักเรียนต้องจดข้อความที่เป็นสีเขียวนะคะให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคําถาม ในสังคมที่เจริญแล้วและประเทศที่ก้าวหน้านั้นคนจำเป็นต้องอ่านหนังสือที่จริงถ้าให้จดได้ทันไหมน่าจะทันนะห้านาทีนะในสังคมที่เจริญแล้วและประเทศที่ก้าวหน้านั้นคนจำเป็นต้องอ่านหนังสือ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคําถามนะคะในสังคมที่เจริญแล้วและประเทศที่ก้าวหน้านั้นคนจาเป็นต้องอ่านหนังสือเรียบร้อยนะและต้องสื่อสารกันด้วยทีเขียนหนังสือเกือบไม่เว้นแต่ละวันดังนั้นอย่างน้อยที่สุดแม้จะอ่านภาษาต่างประเทศไม่ได้ก็ต้องอ่านหนังสือที่เป็นภาษาของตนได้หรือเรียนจดตรงในสมุดนะคะ ถ้านักเรียนไม่จดนักเรียนไม่มีข้อมูลในการเขียนนะคะเดี๋ยวกลับไปถึงบา้านนักเรียนจะงงเพราะนักเรียนไม่ได้เขียนข้อความที่ครูกําหนดให้ในลักษณะการสอบ NT นะการสอบเพื่อวัดคุณภาพทางการศึกษาเนี่ยหลักสูตรกําหนดมาให้เนี่ยว่าคาดหวังให้หนักเรียนได้อะไรแล้วก็มีข้อสอบมาวัดเนี่ยระดับม .3 นะคะข้อสอบที่วัดความรู้ความสามารถสอบ NT นะ ก็จะเป็นข้อสอบที่ยกข้อความลักษณะนี้มาแล้วให้นักเรียนตอบคําถามนะคะแต่เป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบนะคะเพราะว่าสะดวกในการตรวจให้คะแนานเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกนะคะนักเรียนต้องหัดนักเรียนต้องรู้จักอ่านรู้จักตอบคำถามด้วยตนเองอาจจะผิดบ้างถูกบ้าง ไม่ผิดวิสัยของมนุษย์แต่ไม่ตอบเลยเนี่ยผิดวิสัยมนุษย์นะคะในสังคมที่เจริญแล้วและประเทศที่ก้าวหน้านั้นจำเป็นต้องคนจำเป็นต้องอ่านหนังสือและต้องสื่อสารกันด้วยธีเขียนหนังสือเกือบไม่เว้นแต่ละวันดังนั้นอย่างน้อยที่สุดแม้จะอ่านภาษาต่างประเทศไม่ได้ก็ต้องอ่านหนังสือที่เป็นภาษาของตนได้ ทางที่ดีแทนที่จะมัวสงสัยว่าจะอ่านหนังสือไปทำไมควรรีบรเผชิญกับการอ่านและรีบทำความรู้จักกับหนังสือจะดีกว่าผู้เขียนได้กล่าวว่าในสังคมที่เจริญแล้วเนี่ยในประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยผู้คนมีความจำเป็นต้องอ่านหนังสือเพื่อให้รู้นะคะและเพื่อไปปฏิบัตินะอ่านเพื่อรู้ แล้วก็นำไปเขียนนะในการสื่อสารอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องรู้จักภาษาของตนเองหนึ่งภาษาเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์จากการรู้เรียนรู้ภาษาของตนนั้นไปอ่านแล้วก็ไปเขียนนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่จะมัวสงสัยว่าจะอ่านหนังสือไปทำไมเนี่ยควรที่จะรีบรเผชิญกับการอ่านและรีบทำความรู้จักกับหนังสือจะดีกว่านะคะ มาดูข้อความสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนตอบคำถามเพียงคำถามเดียวนะคะไม่ทันนะในสังคมที่จเจริญแล้วคนติดต่อสื่อสารกันด้วยวิธีใดอตอบเลยก็ได้ไม่ต้องจดนะคะวิธีใดคะลลิตา ด้วยวิธีโทรศัพท์หรอจ้าด้วยวิธีการพูดแล้วก็การเขียนนะคะน,นักเรียนเคยสงสัยไหมว่านักเรียนจะอ่านหนังสือไปทําไมเคยสงสัยไหมไม่ต้องจดก็ได้อ่านหนังสือไปทําไมคะได้ความรู้แล้วก็ทําให้เราเป็นคนทันสมัยแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์นะคะ ทันโลกด้วยสามารถที่จะนําความรู้นั้นมาใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจําวันของเราได้นรกเรียนจะเห็นประโยชน์จากการอ่านถ้านักเรียนรู้จักการอ่านนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้มีข้อสงสัย,ยไหมถ้าไม่มีข้อสงสัยครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ